หวัดดีเจ้า
สวัสดีเจ้า ป้อแม่ปี้น้องสู่ผู้สู่คนนะเจ้า ตะกี้ขึ้นภูกับป้อโชกุนเจ้า ไปเซาะเห็ดมา นี่ เดี๋ยว แล้วก็ได้หน่อไม้มาตวยเจ้า เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะแก๋ง นี่เจ้า เห็ด ได้น้ำแผงเอาหมอเอี้ยเนาะ เอาเห็ดจุ่มๆ แล้วเห็ดละโงกบางส่วนเจ้าเนาะ ส่วนนึ่งตะกี้จะเอาไปนึ่งกับน้ำพริกข่าเจ้า นี่แก๋งใส่หน่อไม้ไร่เจ้าเนาะ อันนี้ตุ๊บอย่างเรียบร้อยละเจ้า วัตถุดิบเนี่ยเจ้าเนาะ นี่เจ้า แล้วก็ตังผักสูตรเหนือนะเจ้าเน้อ นี่เป๋นปลาดุกย่างเจ้าเนาะ นี่ปลาดุกย่าง แล้วนี่เป๋นปลาทูเค็มเจ้าเนาะ สับเรียบร้อยแล้วเจ้า แล้วก็ใส่อีหลอกตวย นี่ต้มสุกแล้วเจ้า นี่ ส่วนพริกนะเจ้า นี่จะเป๋นสูตรคุณยายนะเจ้าเนาะ พริกนี่จะย่างก่อนนะเจ้า แล้วก็หอมแดงเผาไฟก่อนละค่ะเนาะ ไป เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวนะเจ้าเน้อ นี่ ตำน้ำพริกก่อนนะเจ้า เอาหยังใส่ก่อน
เอาหอมเตียมครับ
นี่ ไปเลย ไปเลย เอาพริกเนาะ พริก กับพริกตี้เผานะเจ้า แล้วกระเทียมเนาะ แล้วก็หอมแดงตี้เผาตะกี้เจ้า ตำเจ้า อันนี้มันจะหอมนะเจ้าเนาะ ถ้าแก๋งนะ ใส่กะปินะเจ้า ใส่หลายเต้าใดเนี่ย พอเหรอ
เออ พอแล้วกันเนาะ
พอละ ได้ยัง ไหน ไปเอาใส่แกงเลย ยะนางเลยนะเจ้าเนาะ คั้นน้ำใบยะนางก่อน ใส่หน่อเลยเจ้า ไหน
ค่ะ
จะข้านเจ้า ใส่หน่อเลย ใส่เห็ดนะเจ้า ไป เลยแกงห้อมแล้วเจ้านี่นะ โอ้หม้อใหญ่เลยนะเจ้านี่มาในเจ้าเด้อพี่น้องเอ้ยแกงตอนฮ้อนๆนะเจ้ากำลัง
ใส่ผง
ปรุง น้ำห่าแล้วใส่วะ เจ้าใส่เอาปลาเผาเนาะ ปลาทูเค็ม ทั้งหมดใส่เลยเจ้า
ใส่เนาะ ใส่เข้าไป ใส่ ก็จะ
น้ำปลาร้า แกงหม้อใหญ่เลย
รอนะ
เข้าอ่ะ ผักวันนี้เนี่ยเจ้าจะไม่ได้ใส่ใบแมงลักนะคะ สูตรนี้จะใส่เป็นชะอมนะคะ นี่ มีใบชะอม ชะพูนะคะ ชีฝรั่ง แล้วก็ยอดยะนาง ค่ะ
เนอะเนอะ จบ เอา พอละล้ำแล้ว <laughs> ปลากลับ
ล้นพักลักกับอีนะ
<laughs> ล้นฟักกันทีนกับ
เผาชะอม เผาใบชะอมแก่จ้ะ นี่เนาะ พี่ว่าจะกินกันหรือวะนี่เนาะเจ้า ปลาดุก
เออปลาเนาะ
ย่างเจ้านี่ เมนูมาตอนกับข้าว
มาเลยเจ้า
นี่ แกงหน่อไม้เจ้าใส่กินกับตะบะโก ปลาดุกย่างเจ้าเนาะ กินมาตอนเจ้ามันเลยเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวตอนด้วยกันนะเจ้าเนอะ กินกับข้าวเหนียวนะเจ้าฮ้อนๆ
ได้มา
มากินเจ้าอยู่แล้ว2 โมงนั่นแหละ
โจก็มีอยู่หรอก
ปลาตัวนี้
ไปเล่น กินข้าวแล้วเลยข้ามดอยมา
มีสองตัวนะปลา
ลงดอยมาเห็น ลังหน่อแกงนะจ๊ะนะ
นี่ร่อง
กินข้าวที่ไหน
มัน